นี่คือต้นม่านบาหลีครับ ต้นม่านบาหลี ที่นิยมปลูกตามร้านกาแฟ หรือว่าตามรีสอร์ทต่างๆ เพื่อที่จะเป็นไม้ปกคลุม ทำให้เกิดความเย็นชุ่มฉ่ำในฤดูร้อน ม่านบาหลีเป็นไม้เลื้อยครับ เป็นไม้เลื้อยพอดี สั่งจาก ออนไลน์เคอรี่มาส่งเมื่อกี้นี้ครับ ต้นนี้รวมค่าจัดส่งแล้ว อยู่ที่ 205 บาท 1 ต้น ไม่เคยปลูกเลยครับ จะทดลองปลูกดู ม่านบาหลีนี่ถ้าเราปลูกแล้วเนี่ยเขาว่ามันชำง่าย สั่งซื้อทีเดียวแล้วก็สามารถชำขยายเองได้ตลอดไป นี่คือข้อดีของม่านบาหลี เป็น พืชที่ปกคลุมได้ดีนะฮะ มีกระถางมี ลวดห้อยด้วย โอ้ดีจังเลยนะครับ เดี๋ยวแกะแล้วก็จะลอง ขยายพันธุ์ดูครับว่า จะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับต้นม่านบาหลีต้นนี้ เพราะว่าปกติไม่เคยปลูกครับ ก็พยายามสรรหา มาปลูกดูว่า จะเป็นอย่างไรในพื้นที่อย่างนี้ นะฮะ สำหรับ เราจะปลูกเพื่อที่จะปกคลุม ให้มีความ เย็นนะครับเป็นพืชที่สมกับชื่อนั่นแหละครับ ชื่อม่านบาหลีก็น่าจะเป็นพุ่มเป็น เถาวัลย์ ตกแต่งดีๆก็สร้างความร่มเย็นได้เหมือนกัน ต้นม่านบาหลีนะครับใบออกจะเป็นคล้ายๆใบพลูหน่อย นะฮะ แต่ว่า ลวดลายไม่เหมือนกัน จะมียอดเลื้อย เดี๋ยวลองปลูกดูครับสำหรับต้นม่านบาหลีต้นนี้